โอ้บรรยากาศเบื้องหลังเวทีนะคะ
ก็คือเศร้าหดหู่
ตื่นเต้นสิ
นี่อยู่กับทุกคนนะคะทุกคนอยู่ที่นี่ค่ะนภัสค่ะเมโกะค่ะคุณโมดค่ะแล้วก็เต้เต้
รอดูบรรยากาศเปิดตัวละครบนเวทีพร้อมๆกันนะคะ
อันนี้เล่นเป็นใครคะไหนแนะนำตัว
เบลค่ะ
อันนาเบล
ไม่ใช่ค่ะตุ๊กตาเป็นเพชรอันนาแล้วก็เป็นเพื่อนทุกคนค่ะ
เมโกะนะคะ รับบทเป็น
บราวนี่
บราวนี่
เอาจริงๆทุกคนลืมว่าตัวเองทำเป็นตัวอะไรนะคะนภัสล่ะคะ
รับบทเป็นซันครับผมนายจอมหยิ่งในเรื่องครับ
โมดล่ะคะ
รับบทเป็นพีทครับ
เพื่อนซันนะ
ใช่ครับ รับบทเป็นเขื่อนครับ
อ๋อเป็นเขื่อนที่เป็นเขื่อนอ๋อ
ใช่แล้วบทเป็น location หลักในเรื่อง
ตื่นเต้นไหมคะวันนี้
ตื่นเต้นค่ะ
อยากเจออยากคุยมากกว่า ไม่อยากคุยเรื่อง คือตอนนี้ไม่ได้อยากคุยเรื่องละครที่เล่นแต่อยากคุยว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างหลังจากหายไปอย่างเงี้ยความเละเทะเกิดอะไรขึ้นบ้างปั่นป่วนในชีวิตไหม
นี่ถ่ายไปกี่คิวแล้วคะ
ถ่ายเสร็จหมดแล้ว
เอาปิดกล้องแล้ว
โทษนะคะ ถ่ายไป5คิวละครยังไม่ on air ตัวอย่างมาแล้วค่ะคิดว่าไง
ความพร้อมความพร้อมความพร้อม
พร้อมมากดูความพร้อมสิคะ
ไหนเป็นตัวแทนหมู่บ้าน
ตัวแทนหมู่บ้าน
เป็นตัวแทนหมู่บ้านบอกหน่อยค่ะทำไมเราต้องดูซีรีส์เรื่องนี้คะ
เพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นการพบกันของตัวแม่ตัวพ่อทุกคนเรียงหน้าสลอนมาเลยเต้ นี่คือเจ้าพ่อ food truck
ใช่
วันนี้เราอิ่มหนำสำราญเพราะเขา
เลย
ใช่ ใช่ส่วนคุณโมดนี่เป็นตัวพ่อในเรื่องของ
ทำไมคนนั้นหัวเราะ
ในเรื่องของความฟิตของร่างกาย
ไอ้ลาวนมสวย เสียงไปหน้าเวทีขอโทษค่ะไอ้ลาวนม ไอ้ลาวนมฟิตนภัสนี่คือใคร นี่คือพระเอกแห่งยุค
ใช่
และวันนี้เขาไม่ได้มาพร้อมกับคุณพิมพากาคุณพิมพากาไปไหนเรียกแม่หน่อยคิดถึงแม่มาก ปกติเนี่ยถ้าถ่ายทำเนี่ยแม่ต้องมานั่งตรงนี้แล้วแล้วพูดคุย
แม่ไว้ใจพวกเราค่ะ ก็เลยปล่อยคุณนภัสมาได้
น่ารักมาก
เราคือคนดีของสังคมที่แม่ไว้ใจ
ค่ะ
ดีใจครับตื่นเต้นครับ แล้วก็จะบอกว่าเป็นการถ่ายทำที่เร็วที่สุดนะฮะถ่ายประมาณ6วัน ไม่ใช่แค่ teaser ออกมิวสิกวิดีโอออกแล้ว
ออกแล้ว
เร็วมาก
เหมือนเราทำมาจะเป็นแรมปี
แต่เพลงเพราะมาก
เฮ้ยแต่ภาพสวยมากนะว่าไม่ได้
ไม่โกรธนะคะไม่โกรธ
เจ้าแม่แห่งวงการกระเป๋าแบรนด์เนม อะไรนะเจ้าแม่แห่งวงการกระเป๋าแบรนด์เนม ว่าไป
ซึ่งเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมที่รับมาห้วยขวางด้วย
เดี๋ยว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 โอเคโอเค
ซีรีส์เรื่องนี้เพราะว่าแบบที่ที่เราไปถ่ายกันมันสวยแบบสวยจริงๆมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบพวกเราเองก็ยังไม่เคยไป แล้วก็นึกไม่ถึงว่าในประเทศไทยมันจะมีที่ที่มันสวยขนาดนี้
ใช่ และถามว่าบรรยากาศการท่องเที่ยวกับบรรยากาศบนโต๊ะอาหารที่มีส้มตำเนี่ยเลือกอะไรคะ
คือเราไปถ่ายที่จังหวัดตากแล้วมันก็แบบก็ต้องกินส้มตำอ่ะเนาะแล้วคือแม่ๆที่แบบที่หมู่บ้านที่เราไปถ่ายก็คือน่ารักมากตำส้มตำพวกเรากินทุกมื้อทุกจังหวัด
อันนี้คือมีความสุขที่ได้กินส้มตำอาการของเมโกะที่ไม่มีส้มตำในโต๊ะอาหารคือจะเริ่มมือสั่นนะคะจากนั้น
มือสั่น
ใช่
เหงื่อแตก
เหงื่อแตกแล้วหดเกร็งก็คือ
โอเคโอเค เดี๋ยวไปเจอกันหน้าเวทีเนาะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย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 
จริง
ก็ ผู้ที่